ขึ้นตามป่าตามรั้วเขานะเอ็ม
เหรอ ป๊าด สะออน
อันนั้นถ่ายอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
Karhupatukka.
แล้วเมืองไทยเขาเรียกบากหยังล่ะยาย
เอ๊ะ มึงดูกูเนี่ย มึงถ่ายกูแน่
น้องเห็นไหมคะ ผลไม้บ้านหมู่มาทิ้ง อู้ อยากได้ไปปลูกอยู่เฮือนเฮาเถอะ อร่อย ตีบเอ้ย แม่นหยังตีบคือปล่อยให้จังซี่เบิ่งนั่นน่ะ อู้ น่ากินมากเลยเนี่ย
แซ่บ
อุ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ อยากเอาไปปลูกอยู่เฮือน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
น่าสะออนนะ อุ้ย อุ้ย นี่นี่
อร่อยมากค่ะ
Anteeksi. ป๊าด สะออน ฟังเป็นฟังพุ่นไหม
ดูลูกนี่ เฮ้ย กำลังเขียว กำลัง
นี่ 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 สะออน นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่อยากได้เอาไปปลูกอยู่บ้าน ไปปลูกอยู่เมืองไทยคือสิแซ่บเนาะ
เป็นภาษาพื้นบ้านเขา
เขาเอิ้นอะไร บักอะไรนะ
ของสวิสเขาจะเรียกว่า Karhupatukka
แล้วถ้าบ้านไทยเขาเอิ้นบักหยังก่อ มันมีอยู่
อะไร
หมากอะไรนะ ดำๆ เออ นี่ไงที่ว่ามันเห็นคลิป ตั๊กแตนมันปลูกอยู่ ตั๊กแตนนี่นะ
เอ๊ะ มันสิเหมือนในต้นลูกหม่อนบ้านเราอะนะ
เออ คล้ายๆ กับลูกหม่อนไหมคะ
แต่ไม่ใช่ อันนี้
แต่ว่ามันคนละอย่าง แต่อันนี้มันออกคล้ายๆ อร่อย
ไป เนี่ยเรียกแล้ว
สะออนเขาเด้นะ โอ้ย นั่นนะ ดกคักดกแน่พุ่นนะ
อะไรนะ
เขาเอิ้นว่าบักมอนบ้านเฮาค่ะ สะออนเด้นะก็ต่อ
โอ้ย บ้านเรามันเป็นต้นมอน
ต้นมอนนี่
ลูกมอน
เฮ้ย สะออนเนาะนะ งามด้วยเนี่ยค่ะเนี่ย
กินคักๆ
เดี๋ยวกลับมาก็มากินหวานฉ่ำด้วย
ตำมือเด้อ ตำมือเด้อ มันเป็นหนาม
เป็นเอาไปปลูก พี่เอี้ยอยู่ทางพี่ พี่เอี้ยอยู่ทางพี่เต็มอยู่นี่ ไม่นานละเอิ้น ได้ยินแต่เสียงเพี้ยนเรียกให้มาดู เอิ้นมาเสียงดังนึกว่าอะไร เขาว่าสะออนต้นอันนี้ค่ะ แล้วก็ตกใจหมดว่าเอิ้นมีปัญหาอะไร <laughs> สะออนต้นไม้เนี่ย ผลไม้ ขับรถบ่ ไปไหนครับวันนี้คนโชเฟอร์
ไปหาเห็ดค่ะ
โอเค
ได้มึง
ได้บ่เนาะ น้องคือเห็ดนี่เนาะ นี่ต้องได้แล้วเนาะ เอาไปแกง มาเด้อค่ะ มาเที่ยวเบิ่ง lahti นะคะ คือเดี๋ยวพาเอื้อยไปเบิ่งขยะหน่อยเนาะ
พาไปเบิ่งถังขยะดอกงาม
<laughs> ยังจำบ่ได้ มาครั้งแรกเขาพาไปดูขยะ <laughs> กองขยะ กองขยะว่าเขาเฮ็ดจังได โอ้ย แต่อยากหัวบ่มีหยัง พาไปเบิ่งกองขยะว่ะ
เอา มันก็พาไปดูแม่ บ้านเราไม่มีเด้
เออ อย่างนั้นนะ เออ เข้าทาง ไป
แล้ว ถังขยะ มาอยู่เมืองใหม่เห็นถังกองขยะ
โอ้ย เต็มอยู่ อยู่ แม่ก็เคยเห็นอยู่ อยู่บ้านน่ะ ไปค่ะ มื้อนี้มาเขาสิพาไปเบิ่งป่าค่ะ ไปดูเห็ดเหลือง
เต็มนี่ตึกนี่คลาสสิก
คลาสสิกเลยปะ
เออ
โอ้ย คลาสสิกเห็นเนาะ
โรงบ่ม โรงบ่ม
โรงบ่มหยังล่ะนาง
เบียร์
อายา
ตะกี้เปิดเป็นบาร์
ไปค่ะ วันนี้มาเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะ
บอกไอ้บาอยู่
สนุก วันนี้มาพักผ่อนค่ะ อันนี้มันโรงอะไรนะ โรงงานนี่หยังอะนะ
ว่าเอ้ย ไปจนถึงโรงเบียร์แล้วลูก
เออ
เสียเกียรติว่า ซื้อเบียร์นำเถอะลูก ซื้อด้วยนี่แม่ ต้องซื้อนี่แม่ ซื้อเลย ซื้อเบียร์ไปฝากผัวเดี๋ยวลูก เฮ้ย อุ้ย แม่ก็ว่าไป ตามป้ายรถเมล์นี่ นี่โรงงานหน่อย
อ๋อ โรงงานตีเพชรงานอยู่นี่แม่นบ่ เออ อยู่ใกล้ๆ ตัวนี่
เดี๋ยวเอาขนมปังมาเอง
เอาจักหน่อยก็ดี
เนี่ย จากป้ายรถเมล์มา
เออ จากป้ายรถเมล์มานี่ เออ มันก็ไม่ไกลนี่นะ เดินออกกำลังกายได้ดิน่ะ เออ
ปั่นจักรยานมา
คราวเดียว เออ ใกล้ๆ นึงตัวน่ะ เยอะ เออ ใกล้ๆ นึง
นี่แน่เลย
โรงงานขนมปัง
อ๋อ นี่เดินขึ้นลงโต
ดูดินะ
นี่ นี่
พูดก็พูดคักนะ โย เออ นี่บ่ เขามีคนงานจักคนน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เป็น 60 แล้วมั้ง
ป้าแสดงว่าขายดีตัวไหน
ขายดี
บรรยากาศสวยนะคะ เขาปลูกหญ้าปลูกอะไรนะ สวน
ปีนั้นเขาปลูกทานตะวันงามงาม มันใหญ่เนาะ
<laughs>
เอ้ย กูต่อได้อยู่ว่าตกหลังมันไปเป็น มันไม่ได้เก็บยากกว่านี้ใช่ไหมนาง แต่ว่าอันนี้มันต้องระวังดีๆ โอ้ย ใครจะไม่สะออนเนาะ หน่วยเป็นกองเป็นกอง อันนี้แม้แต่หมากอันนี้ดกจริงเลยนาง ดกทุกปีด้วย
ดกทุกปี
ปีกายนี่
ไปดูป่าดูเห็ด เพื่อนพาไป ยำหยังก็ได้ แต่อย่าใส่บักหอย มาวิ่งค่ะ มาวิ่ง อุ้ย เสียดายเนาะ ถ่ายบ่ทัน มาวิ่งค่ะ มาวิ่ง อันนี้ก็กินบ่ได้ดอกค่ะ เห็ดนี่ มันนี่ขึ้นบางหม่องค่ะ ลูกเบอร์เบอรี่นะคะ ดกอีหลี เทิงหมากอันแดงนำอีกค่ะ ป๊าด มาดกคักดกแน่แท้ยามแม่เอ้ย ปะโต ใหญ่ ดกคักดกแน่นะ อุ้ย นี่นะวิตามินนี่ค่ะล่ะ จะอ่อนซ้อนเขาเนาะ หมากแดงก็ขึ้นผสมเตอะเตินเลยค่ะ ถ่ายวิดีโอเห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลือง พอแล้วค่ะ ไหน ได้กี่ ไหนดูสิ
อีนี่ กูถ่ายก่อนแม่
สวนไปสวนมาอยู่
สวนกูไปสวนกูมาอันตัว
ว้า เห็ดเหลืองก็เห็นมาพอแล้วค่ะ พุ่น พุ่น มันสิขึ้นจังซี่ล่ะค่ะ เห็ดเหลือง
ดี
ป๊าด ดอกพุ่น ดอกตีบอยู่ข้างหน้าน่ะ เอาไปตีบ สวนเลย
ไม่ ไม่ กู
อย่าไปฟังฟ้าฟังฝน อย่าท่า
กูก็เบรกมันคักเนาะ
นะ
พุ่น กูก็เบรกมันเนาะคักนะ
ดอก ป๊าด ดอกใหญ่อะนะ
ฝาก
เออ เออ ป๊าด เสียบกกหูด้วยนะ เสียบกกหู
เขินหู
ไม่รู้เป็นอย่างไร โอ้โห เห็ดเหลืองกับเห็ดเหลือง
หาค่าเบียร์เลยค่ะ
หาค่ากับข้าวนี่ก็พอละมั้ง ค่าน้ำมันก็พอละมั้ง
ฮะ เบียร์เขาก็บ่ขายให้ เออ อันนี้เน่า ตัดทิ้ง
เน่าก็เอาทิ้ง นี่ล่ะ อยู่เมืองนอกวิถีชีวิต คนไทยใช้ชีวิตในเมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หากินอยู่ในป่า
สิพากูไปได้ละตีบ นี่ก็ม้วนละเด้เนี่ย
อย่าสิไปกินมั่วกินตั๋วนะคะ เห็ดต้องเบิ่งดีๆ นะคะ เห็ดเบี้ยก็มี
ในป่านั่นน่ะ
เห็ดอันเมาก็มี ต้องระวัง ระวัง
ปานนางสาวไทย โอ้ย ดู เฮ้ย
สะออน
เนาะ สะออน สะออน สะออน
แม่นบ่ บ่แม่นอันโต๊ะสนุกติ
บ่แม่น ตีบเก็บดีๆ บ่แม่นหยังอยู่นั่นเหลืองๆ
โอ้ย เห็ดอันอื่น เห็ดไอ้นั่น
เอาแม่ตีบ พุ่น พุ่น พุ่น
เสียแม่นเบิดเด้
แม่นบ่
บ่ เสีย เออ แม่นแล้วเนาะ
คนถ่ายคลิปน่ะบ่รู้เรื่องดอกค่ะ จักเห็ดหยังเป็นเห็ดหยัง
เห็ดเหลือง เอาตีบ ตีบ ตีบ
นี่ นี่อยู่ใต้ไม้ใต้ไหลนะ
คนถ่ายก็ถ่ายตัวเนาะ
เห็นบ่นี่ เออ
สะออน
เอาไปล่ะตรงนี้
เดี๋ยว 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 หากินตามป่าจั่งซี้ล่ะค่ะ พอได้แกงกิน ติเอ้ย เอาแม่เอ้ย
ข้าวเมียงก็ได้กุ้งตัว
กุ้งได้หมึกก็ติ
ข้าวเมียงก็ได้กุ้งได้หมึก เอาไปแลกเขาบอกเขาสิให้แลกอยู่บ่เอ้ย
ได้ฮอดนุ่มหมดละ มันข้าวเมืองน่ะ
ข้าวเมืองก็ได้กุ้ง
สะออนตัวนะ
ได้กุ้งได้บัก
เอา นี่ นี่ นี่
เบิ่งดีๆ เด้อพ่อเอ็ม บ่
ก็ยังว่าบ่เหยียบดอก เอ้ยเบิ่งอยู่ เอ้ยเบิ่งอยู่
มันอยู่ใต้หญ้า
เอ้ยเบิ่งอยู่
บอกว่าน้องเบิ่งอยู่
บ่มีค่ะ
เนี่ย
เอ้ยเบิ่งอยู่
ดู
ป๊าด สะออน พ้ออีกแล้วค่ะ พ้อเห็ดอีกแล้วค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ ป๊าด มางามจัง ก็สิหลายอยู่ดอก พุ่น สามดอก สี่ดอก พุ่น พุ่น มาเก็บแม่ยาย ยังงาม ดึงเลยเด้อค่ะ ขออนุญาตดึงนะคะ บ่มีมือ มือหนึ่งถือกล้องค่ะ ป๊าด ดอกสะออนดอกเขาเนาะ พุ่นตีพุ่น พุ่น
เดี๋ยวน้องเก็บเอา
ป๊าด เห็ดเหลือง ก็ดอกใหญ่ๆ เนาะ
ดอกใหญ่ดอกอวบค่ะ เบิดแล้วจ้า หาไป เออ
สะออนนะคะ นี่ล่ะ อยู่เมืองนอกหากินตามป่าเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หากินหาอยาก วิถีชีวิต เป็นมาดามบ่แม่นว่าสิอยู่โลดเลอ <laughs> พอกินพอใช้ <laughs> เอ้ยบ่ได้เอาอันนั้นออกเด้
เออ
พุ่นค่ะ ม้าเขาฝึกม้ามาแล่น ซ้อมแล่น ออกกำลังกายม้านะคะ พอดีเห็นก็เลยถ่ายค่ะ มาแล่น แม่หญิงเป็นคนบังคับมา พุ้นไปแล้วค่ะ
มันหนีหมดแล้ว เหลือตัวเดียว
ก็ยังว่ามันหนีหมดแล้ว ก็ยังว่าอยู่
มื้อเช้านอนยังเอ็ม นี่ละมึงอะ
เอาแล้ว
แต่บัดนี้ทางอีมนมา